ครับในตอนก่อนหน้าเราได้รู้จักกับตัวแปรหรือ variable ไปแล้ว คราวนี้เราจะมารู้จักกับสิ่งที่ว่า string นะครับ string ก็คือมีในถ้าจะแทบทุกภาษา string ก็คือเหมือนเป็นอักขระของตัวอักษรนั่นเองที่เรามักจะครอบด้วย double quote หรือ single quote ครอบเอาไว้นะครับ เช่นที่เราเคย print hello world ที่มีอยู่ใน double quote ก็ได้ผลลัพธ์ออกมา ก็คือเป็นการเอา string ออกมาแสดงผลลัพธ์ หรือว่าถ้าเกิดเรา print สามที่อยู่ใน single quote เนี่ยก็คือใส่ single quote หรือ double quote ก็ได้ครอบเหมือนกัน ก็ได้ผลลัพธ์เป็น สาม ซึ่ง สาม อันนี้เป็นเป็น string ไม่ได้เป็นตัวเลขนะตัวเลขตัวเลขเรียกว่า integer ถ้าเกิดเราไม่ใส่ครอบจะเป็น integer อันนี้ สาม เป็น string หรือว่า สามจุดหนึ่งสี่บวกสองจุดห้า แล้วก็มีตัว single quote หรือ double quote ครอบเนี่ยเวลามันปริ้นออกมามันไม่ได้ปริ้นเป็น สามจุดหนึ่งสี่บวกสองจุดห้า เลยเพราะมันมองว่าตัว argument อันนี้ที่ใส่เข้ามาในคำสั่ง print เนี่ยเป็น string ถ้าเป็น string มันจะเอาออกมาแสดงเลย คราวนี้เรามาดูความแตกต่างระหว่างการมีตัวตัว single quote หรือ double quote ครอบเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้าง เช่นเมื่อกี้ที่เราว่า print สามจุดสี่บวกสองจุดห้า แล้วมีครอบเนี่ยมันจะเอาออกมาเลยใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่ครอบเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้ควรเป็นเท่าไหร่ถ้าเป็นแบบนี้ตึ๊ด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 อ่าคำตอบที่ได้คือจะได้เป็น ห้าจุดหกสี่ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่ตัวครอบเครื่องหมายคำพูดครอบค่อยเนี่ย มันจะบอกว่า สามจุดหนึ่งสี่ เป็น integer จริงท่านี้คือเป็นเลขทศนิยม ถ้า integer แปลว่าจำนวนเต็ม มองว่ามองว่าเป็นตัวเลขกัน มันมองว่าเป็นตัวเลข แล้วก็ให้ไปทำการบวกกับอีกตัวเลขหนึ่งก็คือ สองจุดห้า แล้วก็คือเอาผลลัพธ์จากการคำนวณการบวกมาแสดงคือ ห้าจุดหกสี่ ก็เห็นความแตกต่างกันนะครับ ระหว่างสองฝั่ง ระหว่างที่ใส่เป็น string กับใส่เป็นตัวเลขเข้าไป หรืออันนี้ถ้าเกิดเราว่า print แล้วก็ double quote hello เนี่ยผลลัพธ์แน่นอนได้ hello มา แล้วถ้าไม่ใส่ล่ะเกิดอะไรขึ้นจำได้ไหมว่าตอนนั้นในวิดีโอแรกๆเราเคย print แบบนี้ทีหนึ่งแล้วเราพูดมีการเกริ่นเรื่องตัวแปร ใช่มันก็บอกว่า name มี error ว่า name error คือชื่อผิดพลาดแต่ว่าชื่อว่า hello เนี่ยยังไม่เคยประกาศมาก่อนถูกไหมก็คือว่ามันมอง hello เนี่ยเป็นตัวแปรตัวหนึ่ง แต่ว่าตัวแปรนี้เรายังไม่เคยกำหนดค่าให้มันเลย มันก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาค่าอะไรปริ้นออกมา ซึ่งวิธีแก้ของนี้คือว่าเราต้องมีการกำหนดค่าให้ตัวแปรตรงนี้ก่อนนั่นตัวแปร hello เราให้ค่ามันคือคำว่าสวัสดีที่เป็น string นะครับ ก็คือตอนนี้ตัวแปร hello เป็น string แล้ว แล้วพอปริ้นออกมามันก็จะได้สวัสดีออกมาแสดง ก็เห็นความแตกต่างว่าถ้าเกิดเรามีการใส่ครอบมองเป็น string ก็คือสั่งปริ้นได้เลย แต่ถ้าไม่ใส่ครอบปุ๊บ มันไม่ใช่ string มันไม่ใช่คำพูดอะไร มันเป็นแค่ชื่อตัวแปรตัวแปรหนึ่ง ซึ่งต้องมีการ assign ค่าให้ก่อนเอาไปใช้ เพราะถ้าเราไม่ assign ค่า มันก็ไม่รู้ว่าจะเอาค่าอะไรออกมาแสดง ก็เลยจะเกิด error ขึ้นว่าชื่อตัวนั้นยังไม่ได้ถูกกำหนดหรือยังไม่ถูก define ขึ้นมา เดี๋ยวในวิดีโอถัดไปเราจะมาดูว่าเวลาเอา string ไปทำงานกับตัวเลขมันทำงานยังไงครับ